เหตุการณ์ยังไงขึ้นกับซิมตัวนั้น
ซิมการ์ด
เบอร์นั้น
เรื่องซิมเรื่องเบอร์
แม่เล่าสิ
คืออย่างนี้จะเรียนทุกๆคนแบบนี้เลยค่ะ คือว่า มือถือเนี่ยหายจริง ๆนะคะ แล้วก็เมื่อวันศุกร์อะค่ะที่ผ่านมาเรื่องเกิดเมื่อวันศุกร์เลย แล้วก็วันศุกร์เนี่ยก็ไปที่สถานีตำรวจนะคะ สถานีที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ถามบอกว่า เบอร์อะไรก็บอกเขาไปว่าเบอร์หนึ่งแต่ส่วนที่เบอร์ที่เหลืออะค่ะจำไม่ได้เพราะไม่ได้ใช้แค่เบอร์เดียวนะคะ เสร็จแล้วก็ไปทำบัตรประชาชนเพื่อจะไปขอซิม พอไปที่ทรูอะค่ะ ทรูเขาก็เลยถามบอกว่าพี่เอากี่เบอร์ ก็เลยบอกว่าเอาทั้งหมดเลยที่มีอยู่ ก็เลยก็ไม่ได้คิดไงคะว่าเบอร์เนี่ยที่กุ้งพลอยซื้อแล้วก็ใช้เนี่ย
อ่าฮะ
หนึ่งเบอร์ เป็นเบอร์ที่ให้พี่หนุ่มใช้ เพราะว่ามันนานมามากแล้ว4-5 ปีแล้วอะค่ะ แต่ว่าจากเจตนาพอเอาซิมเนี่ยนะคะ กลับมาบ้าน เอาซิมใส่เสียบมือถือ แล้วก็มีคนนึงอะโทรเข้ามาก็คือพี่หนึ่งเป็นน้องพี่หนุ่มอะค่ะ
อ่าฮะ
เราก็เลยถามว่าหนึ่งไหนนะคะ เขาเลยบอกว่า
มองกลางมองกลาง
เขาก็เลยบอกว่าหนึ่งก็คือพี่หนึ่งพี่หนึ่งหนุ่ม เรายังถามเลยค่ะว่าหนุ่มไหน
อ่า
ก็คืองงอะค่ะ พอได้แบบเขาเรียกว่าอะไร พอพี่หนึ่งเขาได้บอกว่านี่คือเบอร์พี่หนุ่มนะ อ่ะเราก็เลย get เราก็เลยบอกโอเค พี่หนึ่งพี่หนึ่งขับรถมาเอาไหมที่สุขุมวิท31หรือจะให้หนูขับรถเอาไปให้เลย ก็ขับรถไปเลยค่ะ แล้วก็ซิมนะคะ ก็ถอดออกจากเครื่องไม่ได้ใช้ แล้วก็รีบขับเอาไปให้เลย ใช้เวลาจากสุขุมวิท31 ไปถึงลาดพร้าววันนั้นวันศุกร์ด้วยนะคะ รีบขับไปก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าค่ะ แล้วก็ช่วงที่ขับไปไม่ได้เห็นนะคะ ว่าพี่หนุ่มเขาโพสต์อะไร เพราะว่ายังไม่ได้register เข้าอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง อันนี้ต้องบอกด้วยความเจตนาจริงๆค่ะ พอเอากลับไปเสร็จปุ๊บวันเสาร์จะต้องได้เจอลูกใช่ไหมคะ ก็คือตอน9โมงครึ่งแต่คืนในระหว่างคืนนั้นน่ะก็ได้คิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเบอร์เนี้ยมันเป็นชื่อของเราเนาะแล้วเราไม่ได้ใช้ จริงๆอ่ะเราก็ควรจะ save ตัวของกุ้งพลอยเองเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าวันนี้เราก็ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว เราก็ได้เลิกกันแล้ว แต่ถ้าพี่ๆเอาเบอร์ของพี่ๆแล้วก็เป็นชื่อของพี่ๆให้คนอื่นใช้อ่ะ แล้วพี่ๆจะกลัวกลัวไหมคะ พี่ต้องกลัวมากกว่านะ ถูกไหมคะ ก็เหมือนที่หนูต้องกลัว แต่หนูมีความรู้สึกว่าหนูไม่ได้กลัวเขา ไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยในชีวิต
อืม
แต่ก็โอเคในเมื่อพี่ก็กลับมาคิดเองนะคะ ว่าในเมื่อพี่เขาใช้มาเนาะแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าเอออันเนี้ยเป็นชื่อของเรา เราก็ ใช้เขาเรียกว่าอะไรเข้าไปใน search นะคะหาว่ามันจะมีวิธีการมอบโอนซิมยังไงบ้างโดยที่เรากับเขาไม่ต้องไป
อ่า
อ่ะ
ที่เดียวกัน
ใช่เราไม่ต้องไปอะค่ะ
จะได้เจอไม่ต้องไปเจอกันแต่ไม่อยากเจอเขาเหรอ
ใช่พี่ หนูคิดว่าอยากเจอเขาไหมอันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือว่าทำยังไงให้เขาสะดวกที่สุดนะคะก็โอเค search แล้วก็ copy ที่มันเป็น เขาเรียกแพลตฟอร์มอะค่ะ ใบนั้นนะคะข้อมูล
ข้อมูลในการกรอก
พอตอนเช้ามาเนี่ยพี่หนึ่งอะค่ะน้องพี่หนุ่มอะค่ะก็มาปรึกษาหนูเรื่องเนี้ยแต่หนูเตรียมไว้ก่อนแล้วหนูก็บอกโอเคได้เลยนั้นเอาอันนี้นะก็ส่งใบอันเนี้ยค่ะใบแพลตฟอร์มอันเนี้ยเข้าในไลน์พี่หนึ่งว่าพี่ไปปริ้นอันนี้มานะเอาบัตรประชาชนไปด้วยอะ
อ่า อ่า
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะเซ็นให้หมดเลยแล้วพี่ก็เอาอันเนี้ยไปให้พี่หนุ่มนะคะไปยื่นที่เคาน์เตอร์แล้วก็ทำซิมใหม่ได้เลยเป็นชื่อเขาเลย
เอาเลยอ่า
เราทั้งสองฝ่ายจะได้สบายใจซึ่งกันและกัน ตอนนั้นนะคะให้ไปตอน9:30แล้วก็เล่นกับวีจิจนถึงบ่าย 2แล้วเพิ่งจะมารู้ว่าอ๋อพี่เขาโพสต์แบบนั้นตอนประมาณ5 โมงเย็นแต่ว่าช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่พี่หนุ่มโพสต์ก็คือช่วงเวลา 11 โมง จากที่หนูเซ็น 10 โมงครึ่ง
คือเซ็นเอกสารในการมอบโอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เซ็นแต่เขายังไม่ได้ไปทำธุรกรรมในการถูกไหมคะ
อ๋อในการยื่นที่หน้า
ใช
หรือว่าพี่หนุ่มเขายัง่
เคาน์เตอร์
ก็คือน้องชายไม่ได้บอกพี่ชาย
ไม่รู้ น้องชายอาจจะไม่ได้บอกพี่หนุ่มไง
หรือว่าเขายังไม่ได้สื่อสารกัน
ไม่ไม่ไม่พี่คิดว่าตอนที่พี่เซ็นให้เอกสารเซ็นมอบอำนาจแล้วเนี่ย พี่เขาน่าจะโทรหาพี่หนุ่มเพื่อรายงานว่าเราเนี่ยได้เซ็นให้แล้วถูกไหมคะเพราะว่าตอนนั้นเป็น9:30แต่ช่วงที่พี่หนุ่มโพสต์เนี่ยช่วงเวลา
อ่า
11 โมง ถูกไหมคะแต่พี่เพิ่งจะมาเห็นข่าวนี้ตอนเจอวิจิเสร็จแล้วตอน5 โมงเย็นค่ะ
ตอนห้าโมง 5 โมงเย็นอ่าฮะ
ก็เลยไล่ไทม์ไลน์กลับไปอ๋อแสดงว่าตอนที่เราอะ เซ็นให้เขาแล้วเราก็เขาโพสต์แบบนั้นซึ่งต้องบอกก่อนว่าข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ได้อ่านหมดเลย มีความรู้สึกว่าข้อที่ 1 ก็ไม่ใช่แล้วหนูมีนะคะใบแจ้งความ แล้วก็บอกกับตำรวจด้วยว่าหนูจำได้แค่เบอร์เดียวส่วนเบอร์อื่นหนูจำไม่ได้จริงๆ
ซึ่งเบอร์นั้นคือเบอร์ที่พี่หนุ่มใช้จำได้แค่เบอร์เดียว
จำได้เบอร์เดียวคือเบอร์ของเรา
เบอร์ของตัวเอง
นึกออกไหมคะเบอร์ที่เราใช้เราต้องจำได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
อะไร
แต่ไม่ได้ใช้เบอร์เดียวไงคะ
แต่เบอร์อื่นเป็นชื่อเราเหมือนกันคือเบอร์พี่หนุ่มก็ไม่ได้เป็นชื่อของ
เป็นชื่อของหนูเหมือนกันค่ะพอใบหน้าของครูก็บอกว่าเอาหมดเลยไหมคะซึ่งวันนั้นเป็นวันศุกร์เราไปสถานีตำรวจเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่ในที่สถานีตำรวจแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงอยู่นานมากเพราะว่าเขาจะดูกล้องให้ด้วยอะค่ะกล้องว่าแท็กซี่ที่มาส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่า
อ่า เออเดี๋ยวจะ
คือพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่ ถ่ายบัตรประชาชนแล้วก็ไปที่ทูคือวันนั้นมันฉุกละหุกมาก
ครับ อ่า
ซึ่งก็บอกกับเขาว่านั้นเอาหมดเลย
เออ
ไม่ได้คิดอะไรเลยถ้ามาดูจากเจตนาคือเจตนาของกุ้งพลอยอ่ะไม่ได้มันมีเจตนาร้าย
เออ ขออนุญาตถามว่าสิ่งที่พี่หนุ่มโพสต์มามีข้อไหนที่เราคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาโพสต์
ค่ะ พี่คิด
ข้อแรกเขาบอกว่า
เอาอย่างนี้ ไม่ต้องอ่านหรอกค่ะ
อ่ะ
เพราะ
เราบอกเลยขอ
ถ้าอ่านแล้ว
ที่เรา
แบบ
มันจะกลายเป็นว่าไม่จบอะนะคะ มันจะกลายเป็นว่าวันนี้เรามานั่งอันนี้ขอแค่อธิบาย
เออ อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้ที่จะแบบว่ามาซัดกันไปก็ซัดกันมา คิดว่า
อ่า
ตอนนี้มันควรจะจบตรงนี้แล้ว ระหว่างเรื่องระหว่างครอบครัวเนี่ยค่ะ มันน่าจะต้องจบแล้ว แต่ถ้ากุ้งพลอยไม่มาอธิบาย กุ้งพลอยจะมีความรู้สึกว่าเราอะ เหมือนเป็นเชลยของสังคมอะ เหมือนเราไม่ได้มีชื่อเสียงอะชื่อเสียงเรามันน้อยอะแล้วเรามีชนะติดหลังอะไม่ว่าเราจะทำอะไรผิดหรือถูกอะถ้าเราเงียบหายไปโดยที่เราไม่อธิบายอะค่ะ เราจะกลายเป็นเชลยของสังคม
เอาแล้วสิ่งที่เราอยากอธิบาย
อ่าอธิบายจะ
ตอน
คือมีอะไร
อธิบาย
นี้เรา
บ้าง
ได้มีโอกาสชี้แจงแล้ว
อันเนี้ยพี่อธิบายไปหมดแล้ว ข้อที่หนึ่งพี่ไปแจ้งความจริง ๆนะคะแล้วก็จำเบอร์ได้ค่ะจำเบอร์ของตัวเองได้หนึ่งเบอร์
อ่าอ่าฮะ
ส่วนที่เหลือจำไม่ได้ค่ะ
อ่า
ก็เลยต้องขอหมดนะคะ
อ่าฮะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามไปงั้นกุ้งพลอยรู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าในข้อความที่มันเป็นข่าวคนมองว่าเรายังมีเยื่อมีใย
ค่ะ
ได้
เพราะในบรรทัดสุดท้ายเขาบอกว่า
มือ จับได้แค่มือเดียว
เขาอยากใช้ชีวิตอย่างสงบไม่อยากให้เราเข้าไปวุ่นวายตรงนี้เรารู้สึก เราสร้างเรื่องขึ้นมาคนจะตีความตรงเนี้ย
เอาอย่างนี้นะคะ การสร้างเรื่องอ่ะไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะสร้างเรื่องให้คนมาเหยียบเรา ถูกไหมคะ เป็นพี่พี่อยากสร้างไหมหนูว่าไม่มีหรอก แล้วหนูเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาหนูมีความรู้สึกว่าหนูเป็นเหมือนตราบาปเป็นเหมือนเชลยของสังคม ไม่ว่ายังไม่ทันจะทำอะไรผิดเลยอ่ะสังคม เมื่อมีคนหนึ่งโพสต์ซึ่งเป็นคนนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากกว่าหนูเท่านั้นเหรอคะเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะกว่าหนูมากมากกว่าหนูเท่านั้นเหรอคะแล้วเป็นเพราะว่าอะไรอ่ะหนูผิดแค่ครั้งเดียวหนูผิดพลาดแค่ครั้งเดียว หนูไม่มีโอกาสที่จะแบบอยากจะเป็นคนดีแล้วแก้ไขเลยเหรอคะ
อืมอืม
แล้ว
แสดง
2 ปีที่ผ่านมาหนูทำอะไรผิดพลาดอีกไหมคะ นอกจากสิ่งที่พี่หนุ่มโพสต์
อืมแสดงว่ากุ้งพลอยก็รู้สึกว่าในสิ่งที่ทุกวันนี้ได้เจอลูกเราก็มีความสุขแล้ว
การเจอลูกเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วค่ะ
สุขจริงๆอืม
เพราะฉะนั้นน่ะชีวิตของกุ้งพลอยอ่ะมันต้องพยายามอดทน แล้วก็เวลาดราม่าเนี่ยค่ะ สภาพจิตใจอ่ะมันไม่ใช่แค่มีเรื่องเดียว มันมีหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเจอลูกถูกไหมคะที่ผ่านมา แล้วสภาพจิตใจของหนูล่ะคะ หนูก็ต้องพยายามให้กำลังใจของตัวเองว่า โอเค เจอลูกแค่นี้ ก็พอแล้ว
ขอ
ก็ดีแล้ว
ขอ
จากอาทิตย์ละวันกลายเป็นเดือนละสองบางครั้งเดือนละสองก็ไม่ได้
อ่า
นึกออกไหมคะ มันก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมาโดยแบบ เป็นอุบัติเหตุก็ได้อะอย่าคิดว่าเป็นจงใจเลย
เออ
เข้ามาตลอด
ยังเจอยากอยู่เหรอครับณตอนนี้
แล้ววันนี้คือตารางเจอเป็นยังไงบ้าง เจอกับวีจิ
อ่าจริงๆ
เออ
ตารางเจอพี่
อ่า ตารางเจอวีจีอะค่ะคือเดือนหนึ่ง2 ครั้ง
อ่า
แล้วก็ แต่ทุกๆเดือนอะ มันไม่ได้เจอทุกๆเดือนละ2 ครั้ง2 ครั้ง
ที่ไม่ได้เจอ
ถ้าเฉลี่ยแล้วมันไม่ได้เจอแบบนั้นในทุกๆเดือนที่ผ่านมา คือพี่เข้าใจป่ะว่าเดือนละ2 ครั้งเนี่ยมันก็น้อยอยู่แล้วน้อยมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดเรื่องอะไรที่มันดราม่าทีก็เลือกที่จะเงียบไม่เลือกที่จะอธิบายอะไรทั้งนั้นเพราะว่า
อ่าฮะ
กลัว
อืม
ว่าจะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นแล้วมัน
อาจจะไม่ได้เจอ
คือเอาง่ายๆเลยค่ะพี่ทุกวันเนี้ยที่ยอมรับ บางทีมันก็เป็นบาปเนาะติดตัวบางทีก็ก้มหน้ายอมรับเพราะกลัวจะไม่ได้เจอลูก
อ่า
แต่ว่าพอตอนนี้มัน2 ปีแล้วอะรู้สึกว่าในบางเรื่องอะเราก็ต้องพูดบ้างแล้วคือพูดเนี่ยไม่ได้ทำร้ายใครแค่อธิบายเราจะได้
ป้องตัวเอง
เราต้องปกป้องตัวเองแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เวลาที่พี่เขาโพสต์มาอย่างเช่น ทุกๆครั้งเวลาที่พี่หนุ่มโพสต์มันจะดึงเราเข้าไป แล้วเราก็ต้องมีส่วนแบบว่าให้สังคมมองว่าเราแบ
โอเค
บนั้น
กุ้งพลอยค่ะขออนุญาตถามเนาะว่าแล้วว่าไอเหตุการณ์โทรศัพท์เนี้ยมันทำส่งผลให้เราอาจจะไม่ได้เจอลูกหรือเปล่า
เราคิด
พี่ไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะพี่คิดว่า เหมือนที่พี่ไลฟ์อ่ะพี่มีความรู้สึกว่า คนเราอ่ะอย่าดูว่าคนนี้ดีหรือชั่วเลย ดีหรือชั่วพี่อยากให้ดูจากเจตนาถ้าสมมุติว่าพี่เปิดเบอร์มาอย่างตั้งใจหรือตรงจงใจทำไมพี่ไม่เอาเบอร์ใช้ หลายๆวัน หลายๆชั่วโมงหรือ register ทำไมพี่ยังแบบพอรับแล้วอ่อนรู้แล้วพี่พยายามแก้ไขให้เลย
อ่า
หรือไม่ถ้าพี่เห็นโพสต์ก่อนพี่อาจจะแบบไม่ happy ก็ได้พี่อาจจะโทรไปที่ทรูแล้วบอกทำเหมือนที่ทรูแนะนำมาว่าระงับเลยไหมคะ
อ่า
เพราะพี่ไม่ได้ผิด
อ่า
เพราะหนูเห็นโพสต์แล้ว
อ่า
ก็อันนี้มันเป็นของโลกโซเชียลเนาะพนักงานเขายังเห็นเลยอะที่เราโทรไปอะค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือแค่2 วันศุกร์กับเสาร์
ไม่ใช่2 วันค่ะ คือเอาใหม่นะ
แป๊บเดียววันภายในวันนั้นเลย
ซิมเนี่ยมันอยู่ภายในวันนั้นซิมเนี่ยได้ถูกส่งให้พี่หนุ่มไม่ถึง2 ชั่วโมงด้วยซ้ำ
อืม
หลังจากที่พี่ไปขอซิมมาขับกลับบ้านมา register ก็คือมาเอาซิมใส่เครื่องพอใส่ปุ๊บมีคนโทรเข้ามาเลยค่ะพอมีคนโทรเข้ามาถอดซิมออกจากโทรศัพท์เลยค่ะขับรถเอาไปให้เลยค่ะที่ป้อมยามค่ะ
แต่แค่เห็นโพสต์นะ
พลอยคิดเหมือนพี่ไหม
คือหนูอ่ะหนูมีความรู้สึกว่าหนูโดนอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแล้วหนูจนหนูชินแล้วหนูมีความรู้สึกว่า
เออ
หนูเข้าใจพี่เขานะหนูก็ใช้ความเข้าใจไม่ว่าบนความเข้าใจนั้นนะพี่หนูจะถูกต้องหรือหนูจะผิด
เออ
ครับ
แต่หนูอยู่อย่างเงี้ยมา2 ปีแล้วว่าโอเคหนูเข้าใจ
เออ คือหนูแค่
ไม่เป็นไร
อยากมา protect ตัวเองคือปกป้องตัวเองในสิ่งที่เงียบไป
แต่อันเนี้ยแค่หนูอยากจะบอกว่าถ้าหนูไม่มาพูดไม่มาปกป้องตัวเองบ้างมันจะกลายเป็นว่าหนูเป็นเฉลยของสังคม
สังคมตลอดเวลา
หนูว่าจะพอพี่เขาโพสอะไรมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าหนูโดน เพราะหนูไม่ได้มีแฟนคลับนี่ค่ะ
อ่า
หนูผิดนะหนูมีอะไรชนะติดหลัง แล้วทั้งขอโทษทีนะคะ ตั้งแต่เกิดมาหนูมีแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวที่หนูทำผิดอะเรื่องอื่นไม่มีและภายใน2
อืม
ปีนี้หนูมีไหมคะ หนูมีอะไรไหมคะ หนูก็ไม่ได้มีแสดงว่าหนูพยายามแก้ไขใจเย็นทุกอย่างแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นในตรงเนี้ยก็เลยโอเคถูกเคลียร์แต่ถ้าถามว่า หนูผิดไหมหนูเป็นเจ้าของเบอร์ หนูไม่ได้ผิด
ถ้ามองในมุมนั้นน่ะใช่
มองในมุมกฎหมายแล้วกันค่ะอย่ามองในมุมอย่างอื่นเลย
อ่า อ่าฮะ
และมองในมุมเจตนาหนูผิดไหมคะ หนูตั้งใจไหมคะ ที่หนูเล่าให้ฟัง หนูก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดเบอร์เอามาใช้หรือว่าเอามาทำร้ายใครอะค่ะ
อ่ะไม่งั้น
เพราะฉะนั้นหนูผิดอะไรตรงไหนอะและจะให้หนูยอมรับผิด หนูก็เลยมีความรู้สึกว่า บางเรื่องอะหนูยอมรับผิดโดยที่หนูไม่ผิดให้แล้ว แต่เรื่องนี้และเรื่องต่อไปอะหนูคงไม่
พี่กุ้งพลอยขออนุญาตถามเนาะในฝั่งของ ในฝั่งพี่หนุ่มมันอาจจะเกิดความไม่ไว้ใจขึ้นในระบบ มันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์ต่อมามีการโพสต์มีการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างเงี้ยพี่ถึงได้บอกว่าคนเราอ่ะสามารถไม่ไว้ใจได้ นะคะ สามารถไม่ไว้ใจได้ สามารถคิดอะไรได้หมดแหละ มีสิทธิ์ที่จะคิดนั่นคือสิทธิของส่วนบุคคล แต่ว่าถ้าเวลาโพสต์เนี่ย การโพสต์และการให้แชร์โพสต์อ่ะมันเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนเป็นการ ชักจูงความคิดของคน ให้มองบุคคลคนนี้ แล้วก็ สุดท้ายอ่ะทิ้งระเบิดไว้ให้พี่ แล้วต่อไปพี่จะทำยังไงอ่ะลองมองมุมของพี่ดูแล้วพี่จะอยู่ยังไง
ไม่หนึ่งแต่เราไม่รู้หรอกว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของที่พี่หนุ่มใช้อยู่
ไม่รู้ค่ะหนูสาบานให้ตายห่าเลย
เพราะว่านางจำได้เบอร์เดียวไง
หนูจำของหนูได้เบอร์เดียว แต่พอหนูไปข้างหน้านั้นน่ะ พนักงานบอกว่าเอาหมดเลยไหมคะหนูไม่รู้หรอก
เอาทั้งหมดเลยมาอ่า
เพราะว่าให้พี่ไปที่ตู้ก็ได้ว่าวันนี้หนูพูดจริงหรือโกหก
อ่า
ไปที่ตู้นะคะ หนูไม่ได้ไปนั่งที่เคาน์เตอร์นะคะ ไปที่ตู้เนี่ยมันก็จะเป็นตู้นะคะ ตู้ True ซึ่งมันคือได สวอปซิม
อ่าฮะ
พี่จะไม่เห็นหรอกค่ะว่ามันมีเบอร์อะไรบ้าง มันจะเป็น X X X 4 X อะค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่อ่า
อยู่ตรงกลาง หนูไม่รู้หรอกค่ะ
แต่วันนั้นได้มากี่ซิมอ่ะที่พี่ถามวันนั้นได้มากี่ซิมมา
อ่ะกุ้งพลอย
3ค่ะ
สามซิมเลยเหรอ
ก็คือสามเบอร์
ค่ะ
สามเบอร์
อ่ะกุ้งพลอยรู้สึกน้อยใจไหมว่าคนบางคนยังไม่ move on กับเมื่อ2 ปีที่แล้วกับข่าวของเรา
เรื่องที่เออ
เออ
ณวันนี้แล้วเราจะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะแบบว่าก้าวเดินไปแล้วแต่คนบางคนยังไม่ move on กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อ2 ปีที่แล้ว
คือหนูจะบอกว่าหนูเข้าใจนะ หนูเข้าใจสังคม หนูเข้าใจ ประชาชนน่ะ หนูเข้าใจค่ะ และหนูก็เข้าใจพี่ๆนักข่าวด้วย หนูจะบอกว่าตอนแรกอะหนูไม่เข้าใจ เพราะว่าหนูไม่รู้จักวงการบันเทิง หนูเพิ่งมา แล้วพอเพิ่งเข้ามามันจะกลายเป็นว่าอันนี้ก็ดราม่า อันนี้ก็ดราม่า จากคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ปกติอะ แล้วพอวันหนึ่งมาแต่งงานกับซูเปอร์สตาร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกลายเป็นว่าชีวิตอะมัน
น่าจะยาว
มีแต่การดราม่า
น่าจะยาวอยู่
ตอนแรกไม่ค่อยเข้าใจทุกคน แต่พอหลังๆมา 2 ปีเนี้ยเริ่ม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
จบประเด็นนี้ได้แล้วประเด็นประเด็นนี้
ทำความเข้าใจแล้วพี่ก็เข้าใจนะสำหรับคนที่แบบ คอมเมนต์หรือด่าเรา หรือว่าจะมองว่า เออ ไม่ดีหรอก เหมือนอดีตแหละ แต่ว่าขอแค่แบบว่า พี่ก็อยากขอให้พี่ดำเนินชีวิตของพี่โดยไม่มีใครมาชี้เป้าว่า พี่จะทำอะไรอะถ้าชี้เป้าเสร็จแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าพี่ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะพี่ก็ผิดไปแล้วอะ